ถ้าแกะ
นี่นะคะหน่อไม้นะหน่อไม้อยู่กลางหมู่บ้านนะคะ เนี่ย ได้ไหม ตัดเลย นี่ ปั๊บ เรามาดูกันว่าหน่อไม้มีทั้งหมดนะกลางในหมู่บ้านนะคะ เนี่ย จะได้สักกี่หน่อนะเนี่ย หักเลย ปั๊บ อ่าแม่มา นี่อีกนี่อีกนี่อีก นี่อีกนะคะนี่นะ อันนี้สี่หน่อนะคะทีกี้นี่นี่หน่อที่สาม หน่อที่สาม ดูซิว่าจะได้หม้อสักหม้อไหมแกงเล็กๆหม้อเล็กๆ ตายแล้ว <laughs> หน่อไม้นะคะ ก็ในหมู่บ้านนะในหมู่บ้านของเราเองนะคะ ทำเรามาทำนี่นะคะ นี่ ออกกำลังกายสำหรับในหมู่บ้านนะคะ พอดีนะพวกเรานะเจอหน่อผู้ช่วยโอนี่นะ เจอหน่อไม้นะผู้ช่วยวันนะคะเนี่ย แล้วก็เนี่ยเรามาแต่พอดีบังเอิญเรามาเจอหน่อไม้นะคะ เราก็เลยเอาหน่อไม้ไปแกงแล้วกันดูซิว่าจะได้หม้อใหญ่ไหมเอาไปแกงเนื้อไปไปต้มมีน้ำพริกดีนะ นี่นี่ค่ะ
แกงอร่อย
ดูในต้นในหมู่บ้านเป็นยังไงนี่นะคะ ต้นไม้ในหมู่บ้านของเราเองนะคะ นี่นะคะแงะแงะ นี่นะคะเอาออกมาเลยเอาให้ได้ เคลียร์เนี่ยท่านจะผุดขึ้นมาอีกเนาะ
ใช่
ว่าไหม โอ้โหเลยต้องมาเฝ้าแล้วแหละหน่อไม้ <laughs> ใช่ไหมโดนฝนยิ่งออกเยอะอ่ะนะคะ
ถ้าโดนฝนยิ่งออกเยอะ อันนี้ไม่ค่อยโดน
แต่เราเล็กกันเล็กกัน มาเอานี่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  เอาไปเลยได้ เดี๋ยวมันเดี๋ยวสองวันเรามาจ้องเอาโอ้ยเอามันเล็กมันเล็กไป
สามสองอันนี้เนี่ยสาม
แหมสองวันมาโต ไม่ เออบตันเปิ้ลให้เนาะ เอออันนั้นอ่ะอ่ะไปไป กินน้ำพริกแกงบืด บืดลวก บืดลวกน้ำพริกตำน้ำพริกกะปิเด้อเจ้าลวกเนาะ หน่อน้อยเดียวนั่นนะฮะ หน่อไม้นะกะ เออไปใจอัน ได้ปะ <laughs> ธรรมชาตินี่อ่ะอ่ะตอน ดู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 สามหน่อสามหน่อ
เนี่ยติดกันเนี่ยฮะเนาะ
โอ้โหนี่นะอยู่ในรูหลืบตาเรายังมองเห็นนะพี่น้อง
อืม
นี่นะนี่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 หน่อหนึ่งหน่อหนึ่ง ยังสนุกยังกระหาเห็ดพี่น้อง
เล็กอยู่นะนี่
นิ้วอยู่นะเอาไว้ก่อนบอสักสองวันมาเอา
เต็มจะตันเขาก็อย่างที่ไอ้หวานว่านั่นนะ
มันจะตันก็เอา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 ไปเอาไป เพราะอันนี้เป็นหน่อไม้ในหมู่บ้านนะคะพี่น้อง พอดีพวกเรามาทำ อะไรนะมาติด เครื่องเล่นให้เด็กๆให้คนหมู่บ้าน มาเล่นกันนะก็ดีก็มาเจอหน่อไม้กำลังผุดขึ้นนะก็เลยเอาซะเลยนะคะเนี่ยพี่น้องเนี่ยค่ะ เคลียร์เคลียร์ ขุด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  นี่ โน่นอีกโน่นอีกโน่นไปด้านโน่นไปด้านโน่นไปนี่นะเอา จริงๆถ้าเราเขี่ยนี่มันอาจจะเจอนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองเขี่ย เขี่ยหาหน่อไม้กันพี่น้อง หางใหญ่หางใหญ่อันนี้หางใหญ่นะคะเนี่ย เขี่ยข้างล่างได้อยู่ โอ้นี่ใหญ่สุดน่ะ อือหือหน่อใหญ่นะคะเนี่ย ไปเอออันนั้นใต้ดินใต้ดินนี่นี่
ใต้ดิน
พุดข้างดินนะพี่น้องนี่เห็นไหมคะหน่อไม้
หน่อใต้ดินอร่อย
เออเนี่ย แล้วก็แค่ก็ได้กินแล้วเนี่ย
มันมีหลายอัน
ไปที่ซ้ำเยอะนะคะพี่น้องนี่ค่ะนี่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 หน่อไม้นะคะนี่หน่อไม้อุ้ยเกิดขึ้นเยอะมากอุ้ยนี่หน่อใหญ่หน่อใหญ่ อันนี้ใหญ่ใหญ่นี่นี่ ใหญ่มากหักเลยได้ไหมเนี่ย เอานี่นะนี่หัก ฮะเอามีดเฉือนไป ตืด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 นะคะ นี่นะคะหน่อใหญ่ไหนไหนไหนดูก่อนดูก่อนโชว์หน่อยโอ้โหนี่ใหญ่หน่อใหญ่เนี่ยนี่เนี่ยค่ะหน่อไม้เรียงกันเต็มเลย เห็นไหมคะ นี่นะหน่อไม้เอออันนี้หน่อใหญ่โชว์หน่อยโชว์หน่อยนี่นี่ใหญ่วันนี้แหละพรุ่งนี้เราจะทำเมนูอะไรกันนะ
แกง
ยำหน่อยำหน่อ
หน่อยำหน่อแกงหน่อ แต่หน่อยิ่งแกงจะอร่อยนะ
แกงได้ไหมอ่ะ อืมแงะแงะ แกงนี้มันจะกรอบนะเคยเอาไปแกงแล้วอร่อยนะกรอบมันจะกรอบกรอบอืม
ใช่ตุ๊บๆนะ หน่อตุ๊บ
ตุ๊บๆหน่อย ได้ไหมได้ไหม แงะแงะนี่อีกนี่นี่นี่อีก แงะแงะแงะ
ค่ะ นี่หอยมีคนมาเอาอยู่เนาะ
อืมเขาต้องรู้เขามาเอา
อืม แต่เขาหมกแก้มาพอเขากลัว
นี่นะคะ โหมดดำก็มีแหละ เอานี่อีกนี่หนอนี่โหยี่สิบกว่าหนอน่าจะได้นะ
มันเติกนี่
อืม ได้ก่อน ได้ แต่พรุ่งนี้เราทำอะไรกินเมนูอะไรดีนะ ยำหน่อ
อันนี้เอี้ยแกงจะลำ แกงหน่อตูบอะ
แกงไหม แกงหน่อทุบ
แกงใส่ใบยะนางก็จะลำอ่ะ
ใบยะนางบ้านพี่มี หัวน้อยๆนะคะผุดอยู่ข้างดินนู่นนะนะ ผุด อืม มานี่อีกมานี่อีก ได้เกินยี่สิบหน่อก่อนนั้นเนี่ย เกินยี่สิบหน่อ
สี่สิบห้าสิบหน่อวะ
นั่นแหละแกงหม้อใหญ่เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ กินอย่าง นี่นะคะหน่อไม้ โหเยอะเลยนะคะเนี่ย ทำนูหน่ออะไรแต่หน่อไม้แบบนี้นะคะหน่อไม้พันธุ์นี้นะ แกงอร่อยนะคะกรอบนะนี่นี่นี่อันหนึ่ง
นะ
อ่ะ
เนี่ยหนูเข้าไป
อยู่ในหลูบนะคะนั่น โอ้นี่หน่อใหญ่อ่ะ โอ้โหอันนี้หน่อใหญ่มากพี่น้อง หน่อใหญ่ หน่อใหญ่จริงๆดู แกงในหม้อสองถ้วย นู่นอันนึงโผล่มาเห็นไหมใช่ปะ นู่นอันนึงอันนึงเห็นปลายมันหันก็
อ่าเนี่ย
เออเออ เออนี่หน่อใหญ่มาก มีอีกไหม อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยหน่อใหญ่ขนาดไหนนี่ใหญ่มากนะคะพี่น้อง